สนับมือพลั่วดิวโดแล้วก็ไม้กอล์ฟแล้วก็ไม้สนุกนะใช้ของครับตามนี้ผมสนับมือก็จะใช้ไปแลกไปไทย500ท่อนซุง300แล้วก็เงินจำนวน60,000 บาทนะโอกาสการตีสำเร็จเท่าไหร่ผมไม่รู้เหมือนกันนะเราก็ต้องไปแอบถามแอดมินนะเผื่อแอดมินเขาจะบอกนะผมนี่ระบบ โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ก็ช่อง NANO X2 ครับผมแล้ววันนี้ก็จะพามาสอนโหลด GTA San ออนไลน์บนมือถือเซิร์ฟ MUSIC City Roleplay ครับผมนี่และตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่จุดเกิดเด็กใหม่ของเขาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผู้ชมนี่ไปแล้วเรามาดูว่าตรงในร้านค้าของเขาจะมีอะไรขายครับผมเราก็ทับ buy ได้เลยนะครับทับไปเลยนี่ก็ BUY นะ ก็จะมีพิซซ่าน้ำเปล่าแล้วแต่ไม้เบ็ดตกปลาเหยื่อบ้องกัญชานะบ้องกัญชาราคา 5,000 บาท เราต้องมี ใบกัญชาด้วยผมเราจึงสามารถดูดได้ผมอันนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ยยินดีต้อนรับเข้าสู่เซิร์ฟนะผมอันนี้ก็จะเป็นตู้ ATM นะผมนี่เราก็ทับ ATM เลยครับ นี่ผมก็จะมียอดเงินในปัจจุบันเท่าไหร่นะผมแล้วก็ถอนเงินฝากเงินแล้วก็โอนเงินให้เพื่อนนะฝากเงินเดี๋ยวเราฝากสัก 1,000แล้วกันผู้ชมเก็บไว้ใช้ยามจำเป็นนะครับฝากไปเลยนี่ตอนนี้เงินก็เข้าธนาคารเป็นที่เรียบร้อยนะครับน้องๆไป ตรงนี้ก็จะเป็นที่เบิกรถฟรีนะครับเราก็ทับ NCT ไปเลยนะครับน้อง นี่เราก็ได้จะเป็นรถ e-pop อย่างนี้มา1คันนะครับน้องๆเท่ๆสีดำอย่างนี้เลยนะไปแต่เราไม่ใช้นะผู้ชมไม่เป็นไรไปอันนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ยอ๋อกด M มาซื้อกระเป๋าสัมภาระนะกด M เลยผมนี่ไปมันก็จะเข้าไปอยู่ในกระเป๋านะเดี๋ยวเรามาดูเมนูกระเป๋าเขาจะบอกว่าจะมีอะไรบ้างครับผมกด Y ไปเลย เนี่ยผมก็จะมีการจัดสถานะตัวละครก็จะมีข้อมูลส่วนตัวออกแก๊งแล้วก็ออกรัฐบาลนะข้อมูลส่วนตัวก็จะมีเนี่ยชื่อเพศน้ำเลเวลเงินสดแล้วก็เงินที่ฝากธนาคารกี่บาทนะครับน้องๆอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าสัมภาระก็จะมีน้ำเปล่าพิซซ่ามือถือหัวฉลามที่เราใส่อยู่แล้วก็กระเป๋าสัมภาระนะเดี๋ยวเรากดใช้ดีกว่าไปนี่เราก็จะได้มาเป็นอย่างนี้เลยนะครับน้องๆเท่ๆอย่างนี้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นระบบ GPS ของเขานะเราต้องทับ buy ทับซื้อ GPS นะครับ B U Y แล้วก็ GPS ภาษาอังกฤษนะครับนี่แล้วเราก็จะได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่แล้วเราก็กด Y ปุ๊บแล้วเข้า GPS ได้แล้วครับนี่ก็จะมีสถานที่ทั่วไปงานถูกกฎหมาย1แล้วก็งานถูกกฎหมาย2แล้วก็งานผิดกฎหมายจุดค้าปาน นี่ผมไม่รู้นะว่าคืออะไรผมอันนี้ก็คือไปที่ร่วมกิจกรรมนะแล้วก็สถานที่สำคัญนะ สถานที่ทั่วไปของเขาก็จะมีพวกจุดเกิดเด็กใหม่ตลาดเซิร์ฟเวอร์โรงพยาบาลสถานีตำรวจจุดค้าอาวุธร้านขายเสื้อผ้าร้านอาหารร้านเหล้าแล้วก็ร้านขายรถแล้วก็จุดเช่าอาวุธสำหรับซ้อมอาวุธฟรีนะครับน้องๆแล้วก็จุดแต่งงานก็มีนะครับจุดซ่อมรถก็มีเยอะแยะไปหมดเลยครับผม เราจะซื้อทำไมนักหนาในระบบ GPS อ่ะไป งานถูกกฎหมายหนึ่งของเขาก็จะมีงานเก็บหอยเก็บส้มแอปเปิลฆ่าวัวขุดแร่แล้วก็ตัดไม้ทำลายป่าแล้วก็จุดที่แปรรูปไม้แล้วก็งานฆ่าไก่เก็บปลาดาวเก็บดอกไม้งานเก็บเทียนแล้วก็เก็บกล้วยนะครับงานเขาค่อนข้างหลากหลายกันเลยทีเดียวนะครับน้องๆงานผิดกฎหมายของเขาก็จะมีพวกงาน อ๋อเขาจะไม่บอกจุดสถานที่ทำงานนะผมเขาจะบอกแค่จุดฟอกเงินแดงแล้วก็จุดคำใบ้นะคำใบ้สามารถดูได้ใน Discord เลยครับน้องๆนี่ ไป ของโดนอ้าว แล้วก็จุดค้าปานก็จะมีที่ค้าปานโลมาค้าปานวายุ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรอ่ะผมไม่รู้เรื่องนี้จริงๆนะครับน้องๆอันนี้ก็จะเป็นสถานที่ไปร่วมกิจกรรมก็จะมีกิจกรรมแข่งรถแข่งรถยนต์แข่งรถจักรยานยนต์ รถบัมโหดแล้วก็สถานที่ดวลปืนหรือว่าฆ่ากันนั่นเองนะครับน้องๆอันนี้ก็จะเป็นสถานที่สำคัญก็จะมีอุโมงค์ใต้น้ำเวทีคอนเสิร์ตแล้วก็คาสิโนนะเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเล่นคาสิโนด้วยครับน้องๆของ donate ก็จะมีแบบพวกรถ donate บัตรเป็นชื่อบัตรเป็นรหัสผ่าน VIP เพิ่มความจุกระเป๋าอาวุธ donate เงินเขียวกาชาปองอาวุธแฟชั่นแล้วก็ชุดแฟชั่นนะอาวุธแฟชั่นก็จะมีแบบพวก เอ้ยอันนี้เป็นชุดแฟชั่นก็จะมีแบบชุดบูชุดหัวหน้าเผ่าชุดเผ่ามังกรชุดแมลงสาบเทพชุดปีกดำชุดปีกแดงแล้วก็ชุดหัวติดไฟนะครับ อาวุธ donate ของเขาก็จะมีแบบพวกอะไรนะอาวุธแฟชั่นก็จะมีพวกอ้าวอาวุธแฟชั่นไม่น่ามีนะ ผมหรือเปล่าผมก็ไม่รู้อ่ะ เรามาดูอาวุธแล้วกันทั้งนั้นอ่ะอาวุธ donate ก็จะมีพวกไม้กอล์ฟมีดสั้นแล้วก็ไม้เบสบอลแล้วก็ไม้พูแล้วก็คาตานะนะครับน้องนี่ของ ที่ผมแล้วมันก็จะเป็นระบบคร่าวๆภายในเซิร์ฟเวอร์ของเขาก็มีคร่าวๆก็ประมาณนี้ผมป้าเดี๋ยวเราไปหางานทำดีกว่าว่าจะมีงานอะไรที่น่าทำและน่าสนใจกันบ้างครับผมไปโอเคครับผมตอนนี้เราก็สถานที่ทำงานเก็บปลาดาวเป็นที่เรียบร้อยตรงนี้แล้วเราก็วิ่งลงมาในน้ำนี้เลยผมแล้วเราก็กด M เพื่อเก็บปลาดาวนะผมไป ตอนนี้เราก็กำลังทำการเก็บปลาดาวอยู่นะผมก็จะมีท่าทางในการเก็บปลาดาวก็ประมาณนี้เลยนะผู้ชมนี่ตอนนี้คน on ในเซิร์ฟก็6คนแล้วผู้ชมนี่คนเข้ามาเรื่อยๆกันเลยทีเดียวนะครับน้องๆดูดิ โคตรเท่ครับน้องๆนี่ทำหนึ่งครั้งก็จะได้ EP ในการทำหนึ่งครั้ง15บวกกันเลยทีเดียวนะครับน้องๆไปเราก็สามารถกด N เพื่อทำได้เรื่อยๆไม่จำเป็นต้องวิ่งไปจุดอื่นเลยผมหรือว่าเราสามารถใช้ อะไรวะแอปอะไรวะ auto click ช่วยนะผมเราต้องถามแอดมินก่อนว่าใช้ได้หรือเปล่านะถ้าใช้ไม่ได้ก็อย่าใช้นะผมอาจจะโดนแบนก็ได้นะครับน้องๆนี่ ระบบทำงานเก็บอะไรเนี่ยปลาดาวก็มีคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับผมเราไปเจอที่สถานที่จุดทำงานจุดต่อไปเลยครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็สถานที่ทำงานเก็บต้นกล้วยเป็นที่เรียบร้อยผมนี่แล้วเราก็วิ่งเข้ามาตรงนี้นะผมนี่ตรงที่แอดมินเก็บนะมันก็จะคือต้นกล้วยที่มันก็จะมีอยู่หลายๆต้นอยู่ริมทะเลนะแล้วเราก็เกิดเพื่อเก็บไปแล้วครับ เนี่ยผมตอนนี้เราก็กำลังทำการเก็บต้นกล้วยเก็บกล้วยผมก็จะมีท่าทางในการเก็บกล้วยก็ประมาณนี้เป็นต้นกล้วยทิพย์น้ำน้องๆโคตรเท่อะเซิร์ฟไหนไม่มีแต่เซิร์ฟนี้มีอะก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นกันได้เยอะเลยผมนี่แอดมินเขาแจกหนักจริงๆนะเซิร์ฟเนี่ยเราสามารถขอของได้ด้วยนะหรือเปล่าผมก็ไม่รู้กันอะพูดไปงั้นแหละหยอกๆนะไปแล้วก็ทำได้เรื่อยๆเลยนะครับน้องไม่จำเป็นต้องวิ่งไปต้นจุดอื่นอะน่าจะขายได้ราคาดีนะผมว่านะงานเก็บกล้วยนะดูดิหัวฉลามโคตรเท่น้องๆนี่เราก็เก็บไปเลยผมนี่ ไปทำหนึ่งครั้งก็จะได้ EP ในการทำหนึ่งครั้ง15ผมแล้วก็ได้รับกล้วยมา1ลูกนะไปแล้วก็ทำไปเรื่อยๆเลยแล้วค่อยนำมาขายที่ตลาดทีเดียวละกันเช็ดลูกดูดิแอดมินแจกให้ point อ๋อมีคนเติม point นะผู้ชมนี่ดูดิมีคนเติม point ด้วยดูดิ เช็ดลูกโคตรดีอะแอดมินใจดีจ้าไปแล้วเราไปเจอที่จุดทานที่จุดทำงานจุดต่อไปเลยครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็สถานที่ทำงานเก็บหอยเป็นที่เรียบร้อยนี่แล้วเราก็วิ่งมาตรงหอยแล้วเราก็กด M เพื่อเก็บผมนี่แต่เรามองไม่เห็นหอยนะน่าจะ bug นั่นหรือว่าเราต้องรีตอมอเข้านะผมแต่เราต้องออกไปรีตอมอกันผู้ชมนี่ป่ะตอนนี้เราก็กำลังทำการเก็บหอยมันก็จะมีท่าทางในการเก็บหอยก็เหมือนเก็บอะไรเนี่ยเก็บต้นกล้วยนะผมนี่ไปทำหนึ่งครั้งก็จะได้รับอ้าวกระเป๋าเราเต็ม ขออนุญาตทิ้งก่อนนะครับ เดี๋ยวทิ้งเป็นทางด้านของอะไรดีได้ทิ้งทางด้านของปลาดาวนะสัก2ตัวนะครับ ไปแล้วเราก็วิ่งเข้ามาแล้วก็เก็บต่อเลยผมนี่ตอนนี้เราก็กำลังทำการเก็บอยู่นะก็จะมีท่าทางในการเก็บเหมือนทั้งเก็บอะไรวะเก็บกล้วยแล้วก็เก็บอะไรตอนแรกเก็บปลาดาวแล้วน้องๆแต่เราทิ้งปลาดาวไปแล้ว <laughs> นี่แอดมินก็มาทำงานเป็นเพื่อนเรานะกลัวเราเหงานะผู้ชมนี่ทำหนึ่งครั้งก็จะได้ EP ต่อการทำหนึ่งครั้ง15บวกแล้วก็ได้รับหอยมาหนึ่งนะผมแล้วก็ทำได้เรื่อยๆเลยดูดิไม่จำเป็นต้องวิ่งไปจุดอื่นอ่ะดีโคตรชิลอะครับนั้นๆทำต่อไปฮะแล้วก็ค่อยไปขายทีเดียวที่ตลาดนะผู้ชมนี่เซิร์ฟนี้มา5คนฟรี1แก๊งผมก็อย่าลืมสามารถ สร้างแก๊งนะผม ไว้แอดมินชวนจุกนะไว้ EP หน้าแล้วกัน ไว้ EP หน้าไว้ EP หน้าบอกแอดมินไว้ EP หน้าไป เดี๋ยว EP หน้าเรามาจบปูนนะผมป่ะที่ผมระบบทำงานเก็บหอยก็มีคร่าวๆก็ประมาณนะผมแล้วเราไปรีวิวสถานที่ทั่วไปของเขาดีกว่าว่าจะมีสถานที่ทั่วไปอะไรที่น่าสนใจบ้างครับผมไป โอเคครับผมตอนนี้เราก็สถานที่ตลาดกลางของเซิร์ฟเวอร์เป็นที่เรียบร้อยตรงนี้แล้วเราก็วิ่งเข้ามาตรงนี้แล้วเราก็กดมาเข้าตลาดกลางแล้วผมกดไปเลย ปึ๊บเข้ามาแล้วนี่มาดูกันว่าในตลาดเขาจะมีอะไรขายไหมผมร้านแรกก็จะเป็นร้านขายกล้วยนะเราไปทำกล้วยมาเราขายเลยแล้วกันท่านผู้ชมไม่รู้เก็บไว้ได้ไหมนะนี่เรามีอยู่3ลูกเรามีอยู่3ต้นมาตั้ง180 บาทนะร้านที่2ก็จะเป็นร้านขายแอปเปิลนะผมร้านที่3ก็จะเป็นร้านขายเนื้อไก่ร้านที่4ก็จะเป็นร้านขายเนื้อวัวครับผมร้านที่5ก็ขายปลาทะเลร้านที่6ก็ขายท่อนซุงหรือไม้เลยนะร้านที่7ก็จะเป็นร้านขายแร่ครับผมร้านที่8ก็จะเป็นร้านขายส้มนะร้านที่9ก็จะเป็นร้านขายหอยร้านที่10ก็จะเป็นร้านขายปลาดาวร้านที่11ก็เป็นร้านขายดอกไม้นะผมร้านที่11ก็จะเป็นร้านขายเทียนนะผมถ้าผมพูดเร็วไปข้อขออภัยนะผมเป็นคนพูดเร็วแล้วนะนี่ของขายในตลาดเขาก็มีคร่าวๆก็ประมาณนะผมไปถ้าใครอยากกดตลาดแล้วก็วิ่งกลับไปตรงที่เดิมนะครับน้องๆไป นี่ตอนนี้คนออนในเซิร์ฟก็โหดนะถ้าเรากระโดดมากบ่อยๆมันก็จะทำให้เราขาหลุดนะผมนี่เราห้ามกระโดดเกิน3ครั้งนะมันก็จะทำให้ขาหลุดนะไปแล้วเราก็กด M เพื่อออกเลยผม ไป ตอนนี้เราก็ออกจากอะไรเนี่ยตลาดก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่ไปเดี๋ยวเราไปเจอที่สถานที่จุดต่อไปเลยครับก็สถานที่จุดค้าอาวุธเป็นที่เรียบร้อยตรงนี้แล้วเราวิ่งมาตรงนี้เพื่อดูรายละเอียดการค้าอาวุธและการกด M ไปเลยครับผม ที่ดูทางซ้ายมือบนนี้ท่านดูดิแอดมินโอ้โห FC Nano ได้ของมากครับชื่นใจเลยท่านผู้ชมชื่นใจชื่นใจจ้า ทับซื้อใบค้าบนผมซื้อออนไลน์เลยนะซื้อใบ ครับอาวุธ ผมพิมพ์ถูกไหมเนี่ย นี่อ้าว ตังค์เราไม่พออ่ะเราขอแอดมินหน่อย แอดมินครับแอดมินครับขอตังค์ซื้อใบครับอาวุธหน่อยครับ นี่ตอนนี้เราขอแอดมินแล้วมาดูกันว่าแอดมินจะให้เราเปล่านะเพราะว่าตังค์เราไม่พออ่ะเราจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะแอดมินน่าจะให้แหละมั้งแค่ไม่กี่บาทเองอ่ะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด รอต่อไปครับรอแอดมินให้นะ ตึ๊ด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  แล้วเราไปตัดคลิปไปตอนที่แอดมินให้ตังค์เลยละกันท่านผู้ชมเฮ้ยได้ไหมท่านผู้ชมดูดิโอ้โหได้มาตั้งแสนล้านอ่ะน้องๆดูดิไปเราก็กดเดี๋ยวมาดูรายละเอียดการค้าบนเลยกันกดเลยเลย อ้าวเรายังไม่ซื้อเลยท่านผู้ชมไปซื้อเรียบร้อยแล้วราคา5,000 บาทเลยนะแล้วก็กดเลยครับ ผมก็จะมีคลังเก็บของก็เอาไว้เก็บแร่เฮมาไทแล้วก็ท่อนซุงนะผมแร่เฮมาไทนี่เก็บได้ไม่จำกัดนะท่อนซุงก็เก็บได้ไม่จำกัดเหมือนกันผมท่อนซุงก็คือไม้นะผมอันนี้ก็จะเป็นที่เลือกสร้างอาวุธนะ ก็จะมีสนับมือพลั่วดิวโดแล้วก็ไม้กอล์ฟแล้วก็ไม้สนุกนะใช้ของครับตามนี้ผมสนับมือก็จะใช้เป็นแร่เฮมาไท500ท่อนซุง300แล้วก็เงินจำนวน60,000 บาทนะโอกาสการตีสำเร็จเท่าไหร่ผมไม่รู้เหมือนกันนะเราก็ต้องไปแอบถามแอดมินนะเผื่อแอดมินเขาจะบอกนะผมนี่ระบบการค้าผมก็มีคร่าวๆก็ประมาณนี้ผมเราไปเจอที่สถานที่จุดสุดท้ายกันเลยละกันครับผมไปครับผมตอนนี้เราก็สถานที่จุดเช่าอาวุธเป็นที่เรียบร้อยมาที่เราวิ่งเข้ามาตรงนี้เราก็กด M เช่าอาวุธเลยกันกด M ไปเลยครับผมนี่ก็จะมีให้เช่าสนับมือไม้เท้าไม้เบสบอลคาตานะนะแต่ผมจะเช่าไปทางด้านของคาตานะนะเพราะว่าเป็นอาวุธที่แรงมากๆกันเลยทีเดียวนะผมคาตานะ นี่ใช้ได้แค่2ครั้งนะผมถ้าใช้เกิน2ครั้งก็จะคือหายออกจากกระเป๋าทันทีเลยนะครับน้องๆไปแล้วเราก็กดไว้ผมแล้วก็เข้าที่กระเป๋าสัมภาระนะครับ ไปแล้วก็เอา กระเป๋าเราเต็มนะผู้ชมเราต้องทิ้งของก่อนทิ้งของก่อนนะไม่งั้นเราจะไม่ได้ของนะผู้ชมเราทิ้งหอยด้วยกันสัก3อัน ตึ๊ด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  ไปแล้วก็กดให้ผมแล้วเราก็ซื้อใหม่นะไป นี่แล้วเราเอานี่ไงคาตานะเช่าได้มาแล้วท่านผู้ชมนี่ก็จะเท่ๆอย่างนี้เลยนะครับน้องๆดูดิ ก็สามารถเช่าได้ผมเราขออนุญาตฟันแอดมินหน่อยครับ2ทีปุ๊บนี่โคตรแรงอ่ะโคตรแรงอ่ะแรงจัดแรงจัดโคตรชอบอ่ะโคตรเท่น้องๆโอ้ดูแอดมินดวลปืนกันอ่ะโคตรมันอ่ะดูแอดมินเล่นกันนะผู้ชมดูดินี่ระบบการเช่าอาวุธของเขาก็มีคร่าวๆก็ประมาณนี้แค่มีเงินเราก็สามารถเช่าอาวุธเลยสมมติถ้ามีกิจกรรมวอชิงทงก็สามารถมาเช่าอาวุธไปเล่นกิจกรรมได้ด้วยนะผมนี่ไปแล้วเราไปเจอกันไว้ EP หน้าผมสำหรับที่ขอลาก่อนสวัสดีครับ